tinyPan
สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิว สิบ อันดับสกุชชี่ไอบลูมในตำนานนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะมาเริ่มกันเลยค่ะเรา random เอานะคะ เราเลือกมาทั้งหมด สิบ ชิ้นนะคะ ที่เป็นไอบลูมแต่ว่าจะไม่ได้เรียงตามว่าแบบเอออันไหนแบบเป็นสุดยอดของที่สุดในวิดีโอนี้ไม่นะคะ ก็จะแบบ random กันไปนะคะสกุชชี่ไอบลูมในตำนานอันแรกนะคะ ก็จะเป็น เอ่อกล้วยสีชมพูนะคะ ตัวนี้จะเป็นกล้วยลิงนะ นะคะ จะมีลายลิงอยู่ตรงนี้นะคะ ป้ายมันนะคะจะมีแบบลิงหลายๆอิริยาบถนะคะ ก็น่ารักดี ไม่ได้ slow ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่หายากนะ สีชมพูนะคะ ชิ้นที่สองนะคะจะเป็น toast เนยนะคะ อันนี้ไม่ใช่กล้วยนะคะ มันจะเป็น toast เนย ตัวนี้นะคะที่เป็นเนยเนี่ยก็จะหายากกว่าตัวอื่นนะ มันจะออกมาตอนแรกนะคะ จะคู่กับรสนมธรรมดานะคะ ก็ค่อนข้างเก่านิดนึงเพราะว่าเราซื้อมาต่อจากคนอื่นมาอีกทีนะคะ นี่มันก็จะเป็นขนมปังแบบนี้นะคะ กลิ่นก็จะแบบกลิ่นเนยเนยนมนมนิดนึงนะ คือมันรุ่นเก่าอ่ะ มันก็ไม่ได้เน้นที่ความ slow นะคะ ชิ้นถัดมาจะเป็นพีชนะคะ นี่อันนี้จะเป็นรุ่นเก่ามากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแกะให้ดูนะคะ ปกติเราเล่นเองเราก็ไม่เคยแกะออกมาเลยนะ แต่ว่าเพื่อคนดูทุกคนนะคะ เราก็จะแกะมันออกมา นี่นะคะจะมีเหมือนโฟมอยู่รอบๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ครอบมันนะคะ จะเขียนว่า The Peach ทั่วๆเลยนะ ชิ้นนี้นะคะ สภาพยังแบบใหม่ๆอยู่เลยอะ ก็โคตร slow <laughs> slow มากนะคะ ไม่อยากบีบเยอะเดี๋ยวมันจะแบบตำหนิขึ้นอะไรอย่างนี้ ชิ้นที่สี่นะคะใช่ไหม ใช่ ชิ้นที่สี่นะคะ จะเป็นตัวชิกัวปังนะ มันเหมือนน้องหมานะ แพ็กเกจก็น่ารักมากๆเลย slow เล็กน้อยนะคะ อันที่ห้านะคะก็จะเป็นพวกเค้กไอบลูมนะคะ นี่เราหยิบมาทุกสีเลยนะ แต่ว่าสีที่เราชอบที่สุดนะคะ คงจะเป็นวานิลานั่นเองนะคะ เพราะว่ามันหอมมาแล้วก็มัน slow ที่สุดนะคะในสามสี ตัวนี้ก็จะมีป้ายไอบลูม slow เวอร์นี่ ตัวนี้นะคะก็หอมกลิ่นวานิลาแบบมากๆเลยนะ ตัวนี้จะหอมช็อกโกแลตมากนะคะ เหมือนช็อกโกแลตถั่วคือแบบน่ากิน สตรอเบอรี่นะคะตัวนี้ มาถึงอันที่หกกันแล้วนะคะ ที่เราเลือกมาก็จะเป็นมินิสตรอเบอรี่นะคะ มันจะมีมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เล็กมาก เหมือนสตรอเบอรี่จริงเลยอะคือมันมีรอยเหมือนเม็ดมันนะคะ แล้วก็ป้ายก็จะมีมันก็จะเน่าหน่อยๆนะคะ ไม่เยอะหรอกก็หน่อยๆ <laughs> นี่นะ มันก็จะ เป็นอย่างนี้นะคะ อุ้ย ต่อ นี่ คือถือว่า slow มากสำหรับชิ้นเล็กขนาดนี้นะคะ อันดับที่เจ็ดนะคะ ตามกันมาติดๆนะคะ ก็จะเป็น เอ่อมินิโดนัทนะคะของ iBloom ตัวนี้คือจิ๋วมากนะคะ slow มากๆเลยนะ แต่ว่าตำหนิคือขึ้นง่ายมาก แตกแบบทั่วมากเลยนะคะ แล้วแทบไม่ได้เล่นเลยอะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ อันดับที่แปดนะคะ เลือกมาก็เล็กอีกแล้วนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นพวก mini bread แบบนี้นะคะ ก็มีทั้งหมดสี่อันนะ ก็จะให้ดูอันหนึ่ง อันนี้เป็นครัวซองมินิปัง ball chain นะคะ นุ่ม slow นะ คือตัวนี้แบบน่ารักมากๆเลยอะ สำหรับเรานะคะไม่แน่ใจว่าเซตนี้นะคะ จะแบบราคาพุ่งไปไกลแค่ไหนแล้วนะ เพราะว่าไม่เห็นใครขายเลยนะ มาถึงอันดับที่เก้ากันแล้วนะคะ เร็วมากๆ ตัวนี้จะเป็นไอศครีมโคนของ iBloom นั่นเอง สีเหลือง สีขาว โคนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ไม่ค่อย slow นะคะ ก็ไม่นิ่มเท่าไหร่ มันก็เหมือนไอติมจริงๆนะ อันดับที่สิบแล้วนะคะ ตัวนี้คือหัวใจ Marshmallow ของ iBloom นะคะ มันเขียนว่า Happy Heart นะคะตรงเนี้ย แต่คือกลิ่นมันแบบ Marshmallow มากอะจบกันไปแล้วนะคะกับสิบ Squishy iBloom ในตำนานนะคะ Squishy ทั้งหมดนะคะที่เราให้ดูไปนะคะ เราก็ไม่ได้จะบอกว่ามันแบบเออมันอาจจะแบบไม่ได้ rare สุดๆอะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าสำหรับเราในคอลเลกชันเรานะคะ คือเท่านี้เนี่ยเราคิดว่ามันเป็นอะไรที่หายากแล้วนะคะในช่วงนี้ยังไงถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วเราก็จะไปเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย